วันนี้เราอยู่กันที่ Wake Up ครับ โชคชัย 4 นะครับ วันนี้เราจะมาทดลองรถ Sleek กันครับ 3 รุ่น จะมี Type X Type E แล้วก็ Type S นะครับ มาเรามาเริ่มดูกันจากรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่น Type S นะครับ ตัวนี้ก็สเปคมอเตอร์ 1,500 วัตต์นะครับ แบตเป็นตัว Cat L นะครับ 72V 28 แอมป์ ซึ่งมันจะมี option ให้เลือก 1 ลูก 2 ลูก ลูกเดียวมันจะวิ่งได้ 85 กิโลครับ 2 ลูกได้ 170 กิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ล้อขนาด 10 นิ้ว ความเร็ว 75 กิโลเมตรนะครับ มันจะล็อกไว้ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นตัวกลางแล้วนะครับ เป็นตัว E นะครับ Type E ตัวนี้มามอเตอร์ 3,000 วัตต์ครับ แบตก็จะเหมือนกัน 72V 28 แอมป์ คือแบตจะเป็น type เดียวกันหมดครับ ความเร็ว 90 ระยะทางก็ 85 ครับ จะเหมือนกัน แต่ว่าความเร็วจะสูงกว่าตัวเริ่มต้น แล้วก็มาล้อ 12 นิ้วครับตัวนี้ มาดูที่ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้เป็น Type X นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของเขา ตัวใหญ่สุด แต่มอเตอร์ก็คือ 3,000 วัตต์นะครับ แต่ว่า ล้อจะเป็นขนาด 14 นิ้ว เบรกก็เป็น CBS เหมือนกันแหละ ไซส์รถที่แตกต่างจะใหญ่กว่า ก็ความเร็วก็ 100 ระยะทางต่อชาร์จก็ 85 เขาก็มี option เหมือนกันเป็นแบต 1 ลูก 2 ลูก คือทุกรุ่นจะเลือกได้ครับว่าจะใช้แบตลูกเดียวหรือ 2 ลูกอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคน เดี๋ยวเราไปลอง test ทดลองขับแต่ละรุ่นกันครับ ตัวเล็กของ Sleek นะครับ ตัว S นะครับ ตัวนี้มอเตอร์ก็ 1,500 วัตต์ เดี๋ยวลองสมรรถนะ มันก็พุ่งอยู่เนี่ย พุ่งเลยเนี่ย เข้าโค้งง่ายด้วย ดูสลาลอมครับ ก็คล่องด้วยเนี่ย แต่ว่ามันเบาแล้วก็แบบควบคุมง่ายตัวนี้ การเข้าโค้งลัดล้ออะไรก็ง่าย เหมาะกับ ใช้งานในเมืองอ่ะ ผู้หญิงใช้ก็โอเค ดูแล้ว เดี๋ยวลองความเร็วกันดีกว่า มันก็ปูดปาร์ตอยู่ใช้ได้ รุ่นต่อไปครับตัวนี้เป็นตัว Type-E นะครับ ตัวนี้ท่านั่งนี่ถือว่าสบายเลยดูการวางขา อันนี้นั่งสบายแล้วก็ขนาดรถก็กำลังดีครับ มอเตอร์นี่ 3,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ ดู การกระเด้งหน่อยก็โอเค ถือว่าใช้ได้ งานเข้าโค้ง ลองเข้ากรวยสลาลอมนะครับ อันนี้ก็ความคล่องตัวก็ถือว่าโอเค ถึงไอตัวเล็กอาจจะดูคล่องกว่า แต่ตัวนี้ก็ด้วยขนาดที่ใหญ่กว่า ก็ความคล่องอาจจะลดลงหน่อย แต่ว่าการวางขานี่คือดีเลยนั่งสบาย เหมาะกับการใช้งานทุกวันนะครับ ผู้หญิงผู้ชายอะไรขี่ได้หมดครับ เหมาะกับ ใช้งานทั่วไปอ่ะทุกวัน ความเร็วก็โอเค เดี๋ยวทดลองเรื่องความเร็วกัน โอ้โห ขึ้นโคตรดีครับ ขึ้นโคตรแรง แรงอยู่ครับ แรงอยู่ตัวนี้ แป๊บเดียวแป๊บเดียว50แล้วเมื่อกี้ ช่องทางใกล้ๆ นี่รุ่นสุดท้ายครับ ตัวท็อปเลยครับ ตัวท็อปของ Sleek นะครับ เป็น Type-X นะครับ ตัวนี้ มาลองกันเลยดีกว่า ตัวนี้มอเตอร์ 3,000 นะ 114 ดูดิ เป็นไง ดีเลย เฮ้ย ตัวนี้ดีเลย ขี่ดีเลย smooth เลยเนี่ย การกระเทือนก็โอเค เลี้ยวก็ เฮ้ย เข้าโค้งเนียนกริบ ลองสลาลอมดิ คือมันมีน้ำหนักนะครับ รถอ่ะ มัน โอเค น้ำหนักเยอะ ก็ ทำให้การขี่นี่ดูมีสมดุล ก็เลิก speed นี่ เดี๋ยวเราลองตรงโค้งดูนึงนะครับ หลุดโค้งนี้ก่อน แต่การทรงตัววางขาอะไรนี่คือดีมากเลยครับ เหมาะกับ คิดว่าเหมาะกับทุกคนเลยนะตัวนี้ <laughs> คือใครที่ชอบรถที่สมรรถนะดีนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เพราะล้อมัน 14 นิ้ว เดี๋ยวเราลองความแรงกันเนี่ย โอ้โห มันเลยแหละ ติดกล้วย <laughs> จัดว่ามันเลย เบรกอยู่ เบรกอยู่ ต่อไหม ต่ออีกรอบ เบรกก็ ไม่หัวทิ่มอะเบรกแบบ ใช้งานได้ดี เนี่ยดู การกระแทก เขาเรียกอะไรอะหนังเต้าอะ มัน ไม่รู้สึกก๊องแก๊งเลย ขี่ดีเข้าโค้งดี รถมีน้ำหนักที่ดี สมดุลดีครับ ดูดิ ชอบนะตัวนี้รู้สึก ขี่ดีมาก เหมาะกันแล้วที่เป็นตัวท็อป แล้วก็ระยะวิ่งก็รู้สึกจะ 80 กิโลอยู่นะ แบตก้อนหนึ่ง2ลูกก็ประมาณ 150 กิโล ดูวันเร่งทีมันขึ้นเลยเนี่ยแซงสบายเลย วันนี้เราก็ทดลองจบกันแล้วนะครับ ทั้ง 3 รุ่นนะครับ ก็จะเป็น S E แล้วก็ตัว X นะครับ ตัว S นี่ก็ราคาจะอยู่ที่ 49,900 บาทนะครับ ราคาเริ่มต้น ส่วนตัว E นี่ก็ราคา 69,900 บาท ไซส์ X นี่ก็ 79,900 บาทครับ ตัวนี้ ตอนนี้ครับออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยครับ ฟรีทุกอย่างฟรีค่าจดทะเบียนพรบประกันรถหาย เป็นออก0 บาทนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ฟรีค่าส่งให้ด้วย คือจองได้เลยตอนนี้ Type E Type X กำลังจะเข้าแล้วในวันที่ 20 25 นี้นะครับ จองแค่ 500 บาท ติดต่อได้ที่ 064 247 8926 หรือว่าทักมาที่เพจ MyEV นะครับ หรือว่า Line @MyEV วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันทางคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ